สวัสดีครับทุกท่าน ผมขอขอบคุณสำหรับการตอบรับที่ดี และการให้ความไว้วางใจในรถยนต์ TOYOTA มาโดยตลอด ซึ่งหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงก็คือ Yaris รถยนต์ Yaris ที่มียอดขายรวมในประเทศไทยกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คัน นับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และยังคงมียอดขายอันดับหนึ่งในตลาด Eco Car Hatchback เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาอีกด้วย ในวันนี้ผมมีความยินดีที่จะแนะนำรถยนต์ Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาทั้งในด้านดีไซน์และฟังก์ชัน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้น และนี่คือรถยนต์ Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางเราภาคภูมิใจ และเพื่อให้ท่านได้รู้จักกับรถยนต์คันนี้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของข้อมูลการพัฒนา รวมทั้งจุดเด่นในทุกๆด้าน ผมขอส่งต่อให้กับคุณรัฐพล หัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาคของเราครับ
ขอบคุณครับคุณสุภกร Yaris เป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยม และมีกลุ่มลูกค้าจำนวนมากในประเทศไทยนะครับ สำหรับ Yaris ใหม่คันนี้เรารักษาจุดแข็งของ Compact Hatchback ไว้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความประหยัดน้ำมัน ความนุ่มนวล คล่องแคล่วในการขับขี่ ห้องโดยสารที่นั่งสบาย เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย และครั้งนี้เรายังได้เสริมจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ตอบรับ Active Lifestyle ของคนรุ่นใหม่ครับ ผมขอกล่าวถึง สาม ส่วนหลักนะครับในการพัฒนา Yaris ใหม่ ดังนี้ครับ หนึ่ง ทีมการออกแบบ Define Energetic สอง ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย และ สาม ความคุ้มค่าครับ ส่วนแรกนะครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก ทีมการออกแบบ Define Energetic ที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียวน่าขับขี่ เราได้นำ Hammerhead Design ที่เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดของ TOYOTA มาใช้ในรุ่นนี้ครับ เสริมด้วยไฟหน้า Projector แอล อี ดี แนวคมเข้ม ผสานกับ Daytime Running Light พร้อมดีไซน์ Secondary Illumination ที่ทำให้รถรู้สึกพุ่งทะยานไปข้างหน้าครับ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่แบบ Diffuser Style สำหรับสีภายนอก เราขอแนะนำสีใหม่ Cement Grey Metallic ช่วยสะท้อนตัวตนคนรุ่นใหม่ เรียบแต่ดูโมเดิร์น และเรายังมีสีใหม่อื่นๆอีก เช่นสีส้ม Spicy Scarlet ที่โดดเด่น แล้วเรายังมีสีทูโทนให้ท่านเลือกช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้กับรถได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในเราเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ และเรายังมีโทนสีหลากหลายนะครับ อย่างในรถ Yaris รุ่นพรีเมียมคันนี้ เบาะนั่งจะเป็นโทนสี Orchid Brown ซึ่งดีไซเนอร์ของเราเลือกใช้โทนสีดำสลับกับสีน้ำตาล และเลือกใช้ Accent Ribbon สีน้ำตาลอ่อน ให้ความรู้สึกเรียบหรูน่าค้นหาครับ ส่วนที่สองนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เรามี Toyota Safety Sense Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert และกล้องที่มองได้รอบคันครับ นอกจากนั้นเรายังเพิ่มขนาดหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ถึง เก้า นิ้ว เพิ่มช่องต่ออุปกรณ์แบบ ยู เอส บี Type C เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วยครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เราเน้นมากๆคือความคุ้มค่า เราได้เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นได้แก่ไฟหน้าแบบ Projector แอล อี ดี ล้ออลลอย สิบห้า นิ้ว เสาอากาศแบบครีบฉลาม ช่องต่ออุปกรณ์แบบ ยู เอส บี Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แตร Trumpet Horn และหน้าจอแบบสัมผัสครับ ผมมั่นใจนะครับว่าดีไซน์ ฟังก์ชัน และความคุ้มค่าของ Yaris ใหม่นี้ จะสามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานของท่านได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลทางด้านผลิตภัณฑ์จากคุณรัฐพลหัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาคของเราอีกส่วนสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้ Yaris ใหม่ตอบสนองทุกความต้องการของทุกกลุ่มลูกค้าได้อย่างครอบคลุม นั่นก็คือกลยุทธ์การขายและการตลาด ซึ่งวันนี้รักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่คุณณัฐธรจะมาเล่าให้เราฟังกันครับ
สวัสดีครับ Yaris จะกลับมาสร้างกระแสและยกระดับมาตรฐานใหม่นะครับให้กับรถยนต์แฮชแบ็กอีกครั้งครับ เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ตามสโลแกน Open up your life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ สตอนไลฟ์สไตล์ที่ไม่หยุดนิ่งของคนรุ่นใหม่ ด้วยดีไซน์สปอร์ตล้ำสมัยทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมกับแพ็กเกจชุดแต่งที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มลูกค้า มีให้เลือก สาม แบบ สาม สไตล์ เรียบหรู สปอร์ต หรือพรีเมียม โดยท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายในราคาพิเศษ และชุดแต่งยังสามารถผ่อนรวมกับตัวรถได้เลยนะครับ อีกทั้งเรายังมีโปรแกรมให้ช่วยออกรถได้ง่ายขึ้น เช่นโปรแกรมดาวน์น้อย ผ่อนต่ำ หรือดอกเบี้ยพิเศษ และการใช้รถยนต์รูปแบบใหม่บริการจากคินโตะมาเป็นทางเลือก พร้อมข้อเสนอพิเศษช่วงเปิดตัว ให้ท่านเป็นเจ้าของได้ง่ายที่สุดเลยครับ ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง พร้อมรับประกันชั้นหนึ่ง Toyota Care พี เอช วาย ดี นอกจากนี้นะครับ Toyota ยังนำเสนอประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีกว่าด้วยเทคโนโลยี Connected เพื่อความสะดวกสบายประหยัดค่าใช้จ่าย ตลอดอายุการใช้งานดังนี้ครับ โดยท่านสามารถพบกับ TOYOTA YARIS ใหม่ได้ที่ TOYOTA Alive บางนาตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ พร้อมกิจกรรมเปิดตัวณผู้แทนจำหน่าย TOYOTA ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ และเตรียมพบกับกิจกรรมมากมายที่เราจะเดินสายไปแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศ ตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปครับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลและข่าวสารเพิ่มเติม Yaris ใหม่ได้จากสื่อช่องทางต่างๆ หรือผู้แทนจำหน่าย TOYOTA ของเราทั่วประเทศครับ
ขอบคุณคุณณัฐธรสำหรับข้อมูลการขายและการตลาดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ และการตลาดที่หลากหลายของ Yaris ใหม่ น่าจะถูกใจลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมขอแนะนำรุ่นย่อยและราคาของ Yaris ใหม่กันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น Sport ที่มาพร้อมไฟหน้า Projector แอล อี ดี และล้ออัลลอย สิบห้า นิ้ว ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Smart ด้วย Push Start Smart Entry และเบาะหนัง ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นพรีเมียมที่มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว และกล้องมองรอบคัน ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Premium S ภายในสีแดง และวัสดุตกแต่งเพิ่มเติมภายนอก ราคา หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ก่อนจากกันในวันนี้ผมขอเชิญทุกท่านรับชมภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ของ TOYOTA YARIS Open Up Your Life ผมหวังว่า Yaris ใหม่ที่พร้อมในทุกๆด้าน จะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่คือประตูที่จะเปิดชีวิตให้ไปไหนก็ได้
What if you could break free from weary old ways? Find new grounds to go explore. Excite you more. What if there's a way to be free of your strife? Start another new beginning with wheels spinning. Give up your doubt, free up your mind, and witness the world come alive. Only you can write the story of your life, where all roads lead to wherever you decide. Open up your heart, go beyond imagination. Open up your life, open up your mind, steer your life in new directions. Open up your life, the world's full of doors. Find the ones that make your heart soar. Open up your life, open up your life. Come on, let the journey begin. Open up your life.
New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ